สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมนัทอีกแล้ว หนุ่มเลยพากินพาแซ่บครับ มื้อนี้ผมก็สิพามากินทะเลดองครับพ่อแม่พี่น้อง มีปลาแซลมอนเนาะ ดองไอ้ซีอิ๊วกับไอ้กุ้งตัวใหญ่ครับ ดองซีอิ๊ว ดองซีอิ๊วสไตล์เกาหลีเกาหลีเลยครับ กับมีข้าวครับ ข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับผม หาข้าวญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ่ได้ครับ <laughs> เอาง่ายๆ ครับ กินกับสาหร่งสาหร่ายครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เฮ็ดเองนะครับ พอดีมีน้องผู้หนึ่งขอไอ้โคเรียดองครับ แต่ว่าพอดีทักเพจเข้าไปแล้วของเบิดครับ ผมเลยดองเองนะครับ ดองเอง หัดเฮ็ดเองเทื่อแรกเลย แล้วก็กินครั้งแรกเลยครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง มาครับวันนี้แซ่บๆ เหมือนกับนัทวันนี้ คำแรกกินกับข้าวก่อนเนาะ ดองเองนะครับ ตอนใหญ่ๆ เลยครับ มาครับแซ่บๆ กับนัทวันนี้ครับ ผมซิมมาแล้วครับ สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คำแรกขออนุญาตกินข้าวนะครับ หวานหอม หวานหอมเข้าหาขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ครับ เนี่ย กุ้งตัวใหญ่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย ขาดขมบ่ได้ครับ ข้ามมาโซนเกาหลีก็ยังมีขมอยู่ ขออนุญาตใช้มือเด้อครับ บักใหญ่จุกๆ เลยครับ มาครับ แซลมอนดองแบบเกาหลีเกาหลีครับ แซ่บครับ เปิดยูทูบเฮ็ดตามนะครับ ไปซื้อวัตถุดิบอยู่แมคโครครับ ซอส ซื้อซอสมาอย่างแพงเลย 200-300 ขวดหนึ่ง ยังแซ่บครับ เฮ็ดตามทันอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> วาซาบิได้จักหน้อยครับ <laughs> โอ้ย นี่นะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง บ่จ้ำยากก็แซ่บครับ กินแต่กุ้งหรือกินแต่นี่กับน้ำดองนี่ก็แซ่บแล้วครับ ดอง หอม หอมซอสเขาครับ หอมๆ เค็มๆ หวานนิดๆ ครับ มาครับ พับใส่ตอนใหญ่ๆ นำกัน ว้าย เนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยครับ เด้งๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ ของห่อผักแบบบ้านเฮาเลยครับ แซลมอนครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ น้ำดองน้ำปรุงมันแซ่บอยู่แล้วครับ บ่ต้องกินก็แซ่บครับ <laughs> ก็จะใส่มือนะครับ บ่ถนัด ซีฟู้ดใส่ครับ วาซาบิ จวด อ้าย อื้อหือ คำนี้เน้นๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ กุ้ง มันก็หอมๆ ครับ หอมๆ ตามสไตล์ ผมใส่ซอสของคิโคแมนบ่ครับ หอมๆ กลิ่นซอสเขาครับพวก หอมหวาน ฝนมีจะต้องโดนครับ ซอยแซลมอนนะ มีดบ่เข้าครับ <laughs> อื้อหือ หวาน กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ครับ นิ่ม อื้อหือ โบะเข้าไปครับ จ้ำกับของขมครับ <laughs> ของขมอะ อีสานบ้านเราครับอันนั้น ไปได้เบิดของขม <laughs> ดองไว้ครึ่งมื้อครับ เฮ็ดตามคลิปเพิ่นบอกครับ มันก็สิมีความแตกต่างเข้ามาเนาะ มันก็สิมีความเค็ม ความเค็ม ความหอมของซอสเพิ่นเข้ามาครับ แล้วก็กินแต่แซลมอนซื่อนั้น มันสิหวานซื่อครับ หวานล้วนๆ น่ะ มันไม่มีความหอม ความเค็มแทรกเข้ามา ก็แซ่บแบบหนึ่ง เป็นไงครับผมครับ พ่อแม่พี่น้อง ตามด้วยกุ้งครับ กรุบๆ โอ้ อิ่มครับ จุกเลยครับ มีตอนมึงไง <laughs> ครับ บัดนี้อิ่มแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ต้องขอตัวและขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับผมเด้อครับ สวัสดีครับ